สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช เครือข่ายโรงเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลางและขยายโอกาสทางการศึกษา
เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสอง คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน นักเรียนหญิง หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน
ผู้อำนวยการอนุวัฒน์ ทวีผล ผู้อำนวยการโรงเรียน
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน ครูอัตราจ้างจำนวน สี่ คน ธุรการจำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน
อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวยรวยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย ส่วนคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีระเบียบวินัย ใส่ใจจิตอาสา นำพาพอเพียง เคียงคู่ความซื่อสัตย์ ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับการคัดเลือก การยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นสถานศึกษาพอเพียงในระดับดีมาก เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับสี่ดาว เป็นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวสถิตคุณ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสามเจ็ด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่สาม โดย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับประเทศ ระดับสังกัด และระดับเขตพื้นที่ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบหกจุดห้าศูนย์ โดย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับประเทศ ระดับสังกัด และระดับเขตพื้นที่ โรงเรียนผ่านเกณฑ์การอ่านและการเขียน การประเมินด้านอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น และประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สัญจร ในหัวข้อ Learning Loss ประเด็นอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการยกย่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง เพื่อแสดงว่าโรงเรียนให้ความร่วมมือ สนับสนุน บุคลากร อุปกรณ์ ในด้านการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช ขอขอบพระคุณค่ะ